สวัสดีค่ะทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนที่ติดตามแล้วเพื่อนที่ยังไม่ติดตามสวัสดีนะคะ วันนี้พามา รับบุญด้วยกันค่ะมาอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะเป็น งานทอดกฐินค่ะทอดกฐินที่วัดชัยธาราม หรือวัดฉลองค่ะ วัดที่ทุกคนรู้จักในจังหวัดภูเก็ตค่ะ วัดหลวงพ่อแช่มค่ะ วันนี้มา ทำบุญร่วมกันนะคะทุกคน เป็นประเพณีทอดกฐินที่มีทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ เป็นงานประเพณี วันนี้คนเยอะมากๆค่ะทุกคน คนเป็นพันหลายพันเลยเป็นหมื่นก็ไม่แน่เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ชมค่ะคนเยอะมากๆค่ะ มาชมกันเลยค่ะนี่คนที่มาทำบุญค่ะเยอะมากค่ะ มันส่วนมากคนก็ วัดฉลองนี้คนจะไม่พลาดเนาะพอดีวันนี้ฝนครึ้มๆแต่ไม่ตกค่ะแล้วก็ แดดก็ไม่ร้อน ที่เห็นหลังคาขาวๆนี้คือโรงทานค่ะมีทุกอย่างค่ะมีคนมาทำโรงทานกันเยอะมากค่ะแต่คนที่มา รับก็เยอะมากๆค่ะคนเยอะมากค่ะ เนี่ยที่เห็นนี่ค่ะเยอะมากๆค่ะ คนที่แม่ค้าที่เขาทำ ของขายแล้วเขามาทำโรงทานให้ ก็เยอะค่ะแล้วส่วนที่วัดทำก็มีค่ะ เยอะมากค่ะมีของทุกอย่างให้ทานค่ะ แล้วมาชมกันต่อค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดไลค์ กด Subscribe เราจะได้เป็นเพื่อนกันยาวๆนะคะขอบคุณทุกคนที่ ดูแลกันมาตลอดนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เข้ามาแล้วก็รับบุญกันทุกคนทุกท่านนะคะสาธุสาธุค่ะคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะตลอดปีและตลอดไปนะคะ
มาได้แค่มาได้ไหม
อืม